สวัสดีครับพบกับผม Marnpin แล้วก็ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งหน้า โรงแรมนะครับ <laughs> ตรงไม่ใช่หน้าโรงแรมครับระเบียง กำลังงวงเงียเพิ่งตื่นครับโอ้ มีเรือกำลังมาเลยครับ นี่เป็นแม่น้ำโขงนะครับ นี่เป็นเรือที่ขึ้นล่องนะครับระหว่าง ไปหลายที่ครับมีตั้งแต่ไปยูนนาน หรือล่องไปปากแบ่งหลวงพระบางครับผมอยู่ที่อำเภอเชียงของนะครับ จังหวัดเชียงราย นี่เป็นเรือลำใหญ่เลยครับอันนี้เรือแบบนี้เขาล่องกันไปถึงหลวงพระบางนะครับ ขนสินค้าขนคน เป็นอีกเส้นชีวิตของการลำเลียง เช้าตรู่ครับ6 โมงกว่าที่ ห้องพักนะครับระเบียง โรงแรม siam triangle นะครับ ที่อำเภอเชียงของตรงนี้จะอยู่เลยท่าเรือสินค้ามาหน่อย บรรยากาศตอนเช้าครับ นี่ก็เป็นริมน้ำ ติดกับโรงแรมนะครับมองจากระเบียงห้องพัก ก็ มีเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม Channel feelthai นะครับ FWDLTHAI ใน YouTube ก็ แนะนำมาบอกว่า ไหนๆไปสถานที่ต่างๆแล้วนะครับก็ อยากให้เก็บบรรยากาศแบบ เหมือนนั่งอยู่ตรงนั้น นั่งเรา ไปนั่งอยู่ตรงนั้น ไปมองเห็นอยู่ตรงนั้นนะครับมาสัก3 นาที5 นาที นะครับ เพราะบางจุดเนี่ยถึงแม้ อาจจะมีหลายคนอาจจะไปเที่ยวแล้วแต่ว่า ไม่ได้ไปนั่งอยู่ตรงจุดนั้นนะครับอย่างวิวเชียงของเนี่ยผมมาประมาณ10 กว่าหนแล้วนะครับ โอ้มีเสียงเครื่องแอร์ทำงานครับ มา10 กว่าหนแล้วก็ไม่มีโอกาสได้มานั่งวิวเห็นโค้งน้ำโขงตรงนี้เลยนะครับเนี่ย เป็นหนแรกนะครับแล้วก็ ตอนนี้อากาศข้างนอกเนี่ยเย็นกว่าข้างในห้องนะครับ สุดยอดมาก นะครับ เดี๋ยวผมก็ จะนั่งกินลมชมวิวตรงนี้นะฮะ เสียงแอร์ดังครับ คงต้องหลบก่อนนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเรือสินค้าที่จอดอยู่ นี่ครับนี่จอดอยู่ตรงนี้ วิวสวยๆยามเช้าของแม่น้ำโขงครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ คราวนี้อยู่ที่เชียงราย ครับ